เอ็นดูมากน้องพีลูกชายฝาแฝดพ่อบีมอาสาช่วยป้อนนมให้น้องสาวฝาแฝดน้องไอวาแต่เอ๊ะดูแล้วไม่เข้าปากเลยสำหรับครอบครัวนักร้องหนุ่มบีมกวีและภรรยาคนสวยออย อฏิภรณ์และเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวที่ฮอตสุดๆในตอนนี้เลยก็ว่าได้หลังมีลูกแฝดน้องพีน้องธีและเมื่อไม่นานมานี้เพิ่งมีสองสาวฝาแฝดมาเสริมทัพความน่ารักอย่างน้องไอวาน้องอัญญาเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆแถมอาเฮียฝาแฝดน้องพีน้องธีก็ยังหลงรักน้องสาวสุดๆล่าสุดต้องบอกเลยว่าชาวเน็ตแห่แชร์ภาพสุดน่ารักน้องพีช่วยเลี้ยงน้องสาวฝาแฝดโดยในคลิปทางด้านน้องไอวาร้องไห้งอแงทางด้านพี่ๆเลยขอนมมาป้อนให้น้องสาวแต่เอ๊ะดูแล้วต้องบอกเลยว่าน้องสาวสู้ชีวิตหนักมากเพราะพี่ชายป้อนไม่ตรงปากน้องสาวเลยจ้าใครที่เห็นก็ต่างเข้ามาในความเอ็นดูพี่ชายอยากช่วยน้องสาว